สื่ออังกฤษเผยความลับ อดีตเจ้าชายแอนดรูว์อาจยังคงอยู่ใน Royal Lodge จนกว่าจะถึงปีใหม่ แต่ทำไม การย้ายออกจากคฤหาสน์หรูของพระราชวงศ์อังกฤษนี้เป็นเรื่องที่สร้างความสนใจให้กับสื่อและประชาชนอย่างมากมาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หลังจากพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามประกาศถอดพระอิสริยศและฐานันดรศักดิ์เจ้าชายแอนดรูว์ก็มีข่าวกระจ่างว่าเจ้าชายจะต้องย้ายออกจากคฤหาสน์ Royal Lodge ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของเขาและพระราชินีอลิซาเบธพระมารดาอย่างไรก็ตามการย้ายอาจถูกเลื่อนไปหลังปีใหม่ตามรายงานของ บี บี ซี ซึ่งอ้างถึงแหล่งข่าวในพระราชสำนัก แต่ทำไมถึงต้องรอ การเลื่อนการย้ายออกจากคฤหาสน์หรูของพระวงศ์อังกฤษนี้อาจเป็นการหลีกเลี่ยงความกระอักกระอ่วนของการย้ายถิ่นฐานในช่วงเทศกาลคริสต์มาสซึ่งเป็นเวลาที่พระบรมวงศ์จะรวมตัวกันที่แซนดริงแฮมการย้ายในช่วงนี้อาจสร้างความวุ่นวายให้กับพระวงศ์และประชาชน แอนดรูว์หรืออดีตเจ้าชายแอนดรูว์จะย้ายไปพำนักที่ที่พักส่วนตัวภายในพระตำหนักแซนดริงแฮมซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระองค์ด้วยความเป็นพระวงศ์การดูแลและค่าใช้จ่ายจะอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของพระเจ้าชาร์ลส์ซึ่งเป็นการดูแลที่เหมาะสมสำหรับพระวงศ์ แต่ทำไมเจ้าชายแอนดรูว์ยังคงอยู่ในรายชื่อผู้สืบราชสันติวงศ์ ถึงแม้จะถูกถอดพระอิสริยศและสิทธิพิเศษแล้วแต่ตำแหน่งของเขาในการสืบราชสันติวงศ์อังกฤษยังคงอยู่ในตำแหน่งที่แปดซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญที่ยังคงเหลืออยู่การตัดชื่อออกจากรายชื่อผู้สืบราชสันติวงศ์จำเป็นต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาและเครือข่ายอื่นๆซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและใช้เวลา การถอดยศของเจ้าชายแอนดรูว์เกิดจากกรณีที่เขามีความเกี่ยวข้องกับเจฟฟรีย์ เอพสตีนนักการเงินผู้ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศต่อเยาวชนถึงแม้ว่าเจ้าชายจะได้ชดเชยและจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้กล่าวหาแต่กระแสวิจารณ์ก็ยังคงอยู่การถอดยศของเจ้าชายจึงเป็นการดำเนินการตามความเห็นชอบของสังคม แต่ความคิดเห็นของประชาชนอย่างไรการสำรวจจากยูเกลแสดงให้เห็นว่ามีการสนับสนุนการถอดยศเจ้าชายแอนดรูว์จากประชาชนมากกว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมากกว่าครึ่งของผู้เข้าร่วมสำรวจเห็นว่าการตัดสินของพระเจ้าชาร์ลส์ทรงถูกต้องแต่ก็มีเสียงสะท้อนว่าการดำเนินการควรจะเร็วกว่านี้ การย้ายออกจาก Royal Lodge เป็นเรื่องที่สังคมสนใจอย่างมากการเลื่อนการย้ายอาจเป็นการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในช่วงเทศกาลหรืออาจเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีก่อนการย้ายถิ่นฐานของพระวงศ์อันหนึ่งว่าการดำเนินการต่อไปจะต้องเป็นไปอย่างรอบคอบและเหมาะสม แต่คุณคิดว่าการดำเนินการนี้เหมาะสมหรือไม่ การถอดยศและการย้ายออกจากคฤหาสน์หรูของพระวงศ์เป็นเรื่องที่สร้างความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมาก มีคนคิดว่าเป็นการดำเนินการที่เหมาะสมตามความต้องการของสังคม แต่บางคนก็คิดว่าเป็นการกระทำที่รีบเร่งเกินไปคุณคิดอย่างไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น